สวัสดีตอนสามทุ่มค่ะทุกคน วันนี้ใครนอนกี่โมงบ้าง คอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย แล้ววันนี้นะคะจะพาน้องๆไปรับตุ๊กตายูนิคอร์นที่จะอยู่ข้างๆตัวเรานะคะ เขาแจกทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นค่ะ ซึ่งทำง่ายไม่เกิน สิบ นาทีก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วจ้า เดี๋ยวพี่แป้งชมจะสอนอย่างละเอียดเลยนะ แล้วเมื่อน้องๆได้ของมาแล้วนะคะ เวลาใส่เดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมาก ไปดูกันค่ะว่าทำยังไง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยนะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าใครเคยเล่นแล้วเนี่ยมันจะเร็วกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงสำหรับมือใหม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะน้องๆกด play ได้เลยนะคะ จากนั้นกดกากบาททิ้งไปได้เลยค่ะ เราต้องสร้างม้าก่อนอย่างแรกเลยน้องๆจะต้องเห็นว่าตัวเองมีจดหมายข้างบนตรงนี้ไหมนะคะหากน้องๆมีแสดงว่าน้องๆไม่ bug นะคะหากใครไม่มีเนี่ยต้องเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆ จนกว่าน้องๆเนี่ยจะขึ้นรูปจดหมายแบบนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าต้องไปเซิร์ฟคนน้อยๆนะทำการพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ก่อนนะคะ จะคุยอะไรก็ได้นะคะ จากนั้นแล้วให้น้องๆนะคะ เอาขวานเนี่ยมาตีต้นไม้น้องๆจะได้ของมาแล้วเปิดกระเป๋านะคะ แล้วกดอันแรกนะคะน้องๆแล้วไป craft นะคะ เชือกมา เรานะคะจะเอาเชือกนะคะน้องๆมาตีม้านะคะ หรือห่วงม้าแบบนี้นั่นเอง เรานะคะจะได้ม้ามาหนึ่งตัวโดยการที่น้องเปิดกระเป๋าแบบนี้ค่ะ แล้วให้น้องกดซองจดหมายด้านบนเลยนะคะ แล้วกดปุ่มสีม่วงแล้ว teleport ไปได้เลยตรงนี้สำคัญมาก หากใครไม่มีนะคะลองไปดูที่ท่าเรือก็ได้นะคะเพราะ map มันยัง bug อยู่นะคะ การที่เห็นซองจดหมายเนี่ยแน่ๆเลยน้องๆสามารถ warp มาตรงนี้ได้เลย เมื่อน้องเข้ามาแล้วนะคะ กดแผนที่ด้านบนขวามือนะคะ ให้น้องเนี่ยเฉียงซ้ายขึ้นไปมุมสุดนะคะ น้องจะเห็นตัว R นะคะ A C E นะคะ ซึ่งน้องจะต้องไปตรงนั้นโดยการขี่ม้าไปค่ะ พี่แป้งไม่แนะนำให้เดินไปสำหรับใครอยากเดินก็เดินได้นะคะ ถ้าไม่อยากตีม้าก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ให้น้องเดินมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วให้น้องๆเนี่ยเข้าไปในต้นไม้นะคะ จะเห็นแสงสีเหลืองเรืองแสงแบบนี้นะคะ จะมีม้ายูนิคอร์นอยู่นะคะน้องๆให้ทำการนะคะ กดตัว E นะคะ แล้วกด buy ได้เลยไอเทมศูนย์ Robux จะขึ้นมาถ้าน้องๆนะคะ เดินมาแล้วไม่เจอม้าออกเซิร์ฟเข้าใหม่แล้วมาตรงนี้ที่เดิมนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามายังไงนะคะ สมมุติถ้าออกเซิร์ฟเข้าใหม่ไปแล้วไปที่ท่าเรือนะคะ แล้วกดพูดคุยนะคะ มันจะเป็นคำว่ายูนิคอร์นนะคะน้องๆอยู่ด้านขวามือน้องๆกดอันแรกเลย แล้วมันจะ warp เรามาที่นี่ค่ะ